เดี๋ยวพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะ จังหวัดสกลนครค่ะ เปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์กิจกรรมที่ 2 เรียนรู้โดยการลงมือทำดีโฮปกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่ค่ะ ที่บ้านนากับแก่หมู่ที่ 5 ตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองสกลนครค่ะ บรรยากาศอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านนากับแก่หมู่ที่ 5 ตำบลดงมะไฟค่ะอำเภอเมืองสกลนคร นางสาวจิราพรเบิกบานดีนายอำเภอเมืองสกลนครเป็นประธานการเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ขออภัยค่ะพี่น้องคะกิจกรรมดีโฮปส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เชิงปฏิบัติแก่ผู้ที่มาเยือน
ครับ
บ้านของเฮาเนี่ยค่ะ โดยแบ่งนักท่องเที่ยวเป็น 4 กลุ่มนำกัน หมุนเวียนร่วมกิจกรรมกับผู้ประกอบการชุมชนผ่าน 11 ฐานการเรียนรู้ได้แก่อย่างแนวเฮามาเบิ่งค่ะ
อย่างแน่ครับ
1ฐานเรียนรู้ทอผ้าพื้นเมือง 2 ฐานเรียนรู้แปรรูปผ้าพื้นเมือง
ครับ
3 ฐานเรียนรู้น้ำสมุนไพร
ครับ
4 ฐานพานบายศรีและขันหมากเบงค่ะ 5 ฐานของที่ระลึกจากเศษผ้า 6 ฐานเข่ากระสาดค่ะ 7 ฐานเฮ็ดไม้ควักจากดอกหญ้า 8 ฐานเฮ็ดแหนมเนื้อ
อ๋อแหนมเนื้อ
9 ฐานเฮ็ดลูกประคบ
รู้จักครับ
10 ฐานเฮ็ดอาหารพื้นถิ่น
น่าชื่นชอบ
และ 11 ค่ะเฮ็ดฐานเป็นฐานท่อเสือกกค่ะ
ตำศาสตร์
แมนค่ะ
อ๋อโอกาสนี้ครับประธานในพิธีได้ลั่นฆ้องชัยเปิดงานครับพร้อมมีการเยี่ยมชมกิจกรรมฐานต่างๆครับ ซึ่งเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชุมชนได้อย่างใกล้ชิดครับ ถือเป็นการประชาสัมพันธ์หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์บ้านนากับแก่ สู่สายตานักท่องเที่ยวและสาธารณชน ตลอดจนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะ
หลายฐานแต่ละฐานก็น่าสนใจ
สามารถแบบมาเรียนรู้
ถูกต้องครับ
ฝึกฝนกันได้นะคะมีครบเลย
ทานอาหารพื้นถิ่นกันนี้เด้
มีอาหารพื้นถิ่นมีการเฮ็ดแบบ
ตำศาสตร์
ผ้าจากเศษผ้าจังซี่ก็มีการตำ
หลากหลายฐานครับ
เพิ่นว่าหยังคะตำศาสตร์
ตำศาสตร์ตำศาสตร์ครับ